หลายคนสงสัยว่า ทำไมวัดพุทไธศวรรย์ จึงมีองค์พ่อจตุคามรามเทพประดิษฐานอยู่ เรื่องนี้ พระอาจารย์โชติได้เล่าให้ฟังว่า สาเหตุที่ท่านพ่อจตุคามรามเทพได้ประดิษฐานในวัดพุทไธศวรรย์ เริ่มขึ้นจากการดำริที่จะสร้างหลวงปู่ทวดขนาดหน้าตัก ยี่สิบเก้า นิ้ว เพื่อประดิษฐานไว้ที่วัดนี้ โดยมีการบรรจุพระหลวงปู่ทวดขนาดเล็ก แบบขนาดเท่ากับห้อยคอ จำนวน หนึ่งหมื่น องค์ไว้ในองค์หลวงปู่ทวดด้วย พระอาจารย์โชติ จึงได้เดินทางไปยังวัดช้างให้ เพื่อขอติดต่อเช่าทำบุญพระหลวงปู่ทวดองค์ขนาดแบบห้อยคอ เนื้อว่านผสมดินกากยายักษ์ แต่ทางวัดช้างให้ไม่มี จึงได้เดินทางไปวัดทรายขาว ติดต่อขอทำบุญพระหลวงพ่อทวด ทางวัดให้ทำบุญองค์ละ สามสิบ บาท จำนวน หนึ่งหมื่น องค์ ก็รวมแล้วเป็นเงินกว่า สามแสน บาทด้วยกัน ขณะนั้นพระอาจารย์โชติไม่มีเงินมากพอ จึงไม่สามารถเช่าบูชาพระกลับมาได้ ต่อมาพระอาจารย์โชติ ได้อธิษฐานต่อหลวงพ่อดำ ซึ่งเป็นพระประธานในโบสถ์วัดพุทไธศวรรย์ เพื่อขอให้เจตนาที่ตั้งไว้ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน มีลูกศิษย์อาจารย์เนนวิรัตลุปซ่า ซึ่งได้ทราบถึงเจตนารมณ์ของท่าน จึงได้แนะนำให้ติดต่อไปยังคุณอนันต์แซ่ตัน หรือโกชา ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมสำนักเดียวกัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ว่ามีพระหลวงปู่ทวดบ้างไหม ถ้ามีจะให้ทำบุญองค์ละเท่าไหร่ เมื่อทราบเจตนาของพระอาจารย์โชติ คุณอนันต์ก็ได้ถวายพระหลวงปู่ทวดจำนวนหนึ่งหมื่นองค์ และได้เดินทางมาที่วัดพุทไธศวรรย์ เพื่อมอบพระดังกล่าว โดยมีคุณอผ่องสกุลอมร หรือโกผ่อง ร่วมเดินทางมาด้วย เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในวันนั้นโกผ่องได้ประกอบพิธีอัญเชิญองค์พ่อจตุคามรามเทพด้วย เมื่อท่านพ่อประทับทรง แล้วก็ได้ถามว่า มีธุระอะไร พระอาจารย์โชติจึงได้ตอบวัตถุประสงค์ให้ทราบ พร้อมทั้งขอเรียนวิชาจันทรภานุเหนือฟ้าเหนือดิน ท่านพ่อก็ถามต่อว่า จะเรียนไปทำไม พระอาจารย์โชติตอบท่านว่า เพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์ แต่ที่สำคัญจะได้รู้ว่าวิชาเหล่านี้มีจริงหรือไม่ จากนั้นพ่อจตุคามรามเทพจึงได้จับมือครอบให้พระอาจารย์โชติและจับมือเขียนอักขระ เพื่อมอบวิชาความรู้ให้ตามขั้นตอน พร้อมทั้งสั่งให้ดูแลพุทธศาสนาด้วย ต่อมาไม่นาน พระอาจารย์โชติเห็นว่าที่วัดน่าจะมีองค์ท่านพ่อจตุคามรามเทพ องค์ใหญ่ประดิษฐานไว้ เพื่อให้ลูกศิษย์และสาธุชนในภาคกลาง ได้กราบสักการะบูชา แทนการเดินทางไปถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งอาจจะอยู่ไกล อาจจะไม่สะดวกสำหรับใครบางคน ด้วยสาเหตุและปัจจัยในหลายๆประการ พระอาจารย์โชติจึงได้อธิษฐานขออนุญาตต่อองค์ท่านพ่อจตุคามรามเทพ เพื่อสร้างรูปหล่อขนาดหน้าตัก ยี่สิบเก้า นิ้ว โดยกำหนดพิธีเททองหล่อเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งตรงกับวันลอยกระทง และในพิธีเดียวกันนี้ ได้มีการเททองหล่อรูปเหมือนท่านพ่อจตุคามรามเทพขนาดหน้าตัก เจ็ด นิ้ว ให้ลูกศิษย์ได้นำกลับไปสักการะบูชากราบไหว้ กล่าวถึงพระอาจารย์โชติ ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ตรงกับปีกุล อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ วัดพุทธไทยสวรรค์ โดยมีพระครูภัทรกิจโกศล เจ้าอาวาสวัดสนามชัยเป็นพระอุปัชฌาย์ และพระอธิการประสาท เขมาปุญโญ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการบุญชูธรรมปุญโญ เป็นพระพรอนุสาวนาจารย์ การศึกษาวิชาพุทธาคม ได้ศึกษามาจากพ่อบุญธรรมคือครูก้านบำรุงกิจ ซึ่งเป็นน้องชายร่วมสายโลหิตของหลวงปู่ศรีวัดสแก ครูชิงเกิดแก้ว ศิษย์สายสมเด็จลุน พระสังฆราชแห่งเมืองจำปาสัก ประเทศลาว ครูเย็นคำมี บุตรบุญธรรมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลานของหลวงปู่แก้วเกสาโร วิชาที่เรียนจากครูก้านบำรุงกิจ ผู้ที่มีความชำนาญเรื่องการรักษาโรคกระดูก มะเร็ง รักษาคนโดนสุนัขบ้ากัด คือวิชาสร้างรูปพรหม เป็นวิชาที่สืบสานมาจากอาจารย์เฮงไพรวัน คฤหัสถ์จอมอาคมแห่งเมืองกรุงเก่า ครูชิงเกิดแก้ว ท่านเก่งเรื่องตะกรุดทองคำฝังที่ท้องแขน เคยแลกเปลี่ยนเรียนวิชากับหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง เป็นศิษย์สมเด็จรุน ผู้ทรงวิทยาคุณอันเลืองล้ำจากประเทศลาว อันโด่งดังจากทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง สำหรับครูเย็นคำมี ท่านเรียนวิชากับหลวงปู่ทิมตั้งแต่เด็ก ท่านเป็นผู้มอบผงพายกุมาร เส้นเกศา และเถ้าอังคารของหลวงปู่ทิมให้กับวัดพุทธไทยสวรรค์ เพื่อเป็นการสร้างวัตถุมงคล ท่านพ่อจตุคามรามเทพ ดังนั้นในการสร้างวัตถุมงคลขององค์ท่านพ่อจตุคามรามเทพเนื้อผงต่างๆของวัดพุทไธศวรรย์นั้น ครูเย็นท่านจะเป็นผู้ผสมผงต่างๆด้วยตนเอง รวมทั้งเป็นผู้กดพิมพ์สร้างวัตถุมงคลให้อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากวัดพุทไธศวรรย์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระอาจารย์โชติ หติโชติธรรมวโร